สวัสดีค่ะ เช้ากินต่อทุกคนเมื่อคืนซีนเอาไว้นะคะ ซีนเอาไว้ อืม กินต่อ ผักก็กินต่อ แต่วันนี้เพิ่มเติมมาคือมีข้าวผัดนะคะ ข้าวผัด อุ้ยจานโบราณนะคะ ที่บ้านจะใช้ของที่ สมัยก่อนเนาะโบราณ ต่อ เช้านี้อยากกินโค้ก กินข้าวเช้านะคะทุกคน ไม่รู้เช้าไหมนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าไปทำงาน ลูกเล่นของเล่นรอนะคะ มาค่ะ เมื่อวานยังกินไอ้นี่ยังยังแบบ อะไรนะเรดิสยังอร่อยอยู่เลย นี่แต่ตอนเช้าเข้าไปในสวนค่ะทุกคน ได้อันนี้ค่ะ แทนแทนแทน ตรึง อะไรเอ่ย มะระขี้นกขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้พาไป ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนที่ไปเก็บเนาะ มา ว้าว สุดยอดมาก ธรรมชาติเรานี่สรรสร้างทุกอย่างจริงนะคะ นี่ยอดมะระ ได้ละยอดมะระ radish โอ้บางคนนะคะ ไม่ค่อยชอบกินผักเนาะ ก็พยายามดูคลิปค่ะแล้วลองกินดูเนาะ ช่วยได้นะคะ <coughs> แล้วก็เมื่อวาน แครอทยังเหลืออยู่นะ แล้วก็อะไรนะ อันเนี้ยกำลังเถียงกันอยู่ว่าของทานตะวันหรือว่าของอะไรนะ น่าจะทานตะวันละมั้งหรือไง ต้องเอาทานตะวันไหมคะ โอเค กินเถอะนะคะ กินข้าวกันค่ะทุกคน มาดูครูใหม่กินข้าวนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรชวนครูครูใหม่ชวนกินข้าวนะคะ อืม อืมสิวขึ้น มีประจำเดือนนะคะสิวขึ้น ลูกสาวกินแล้วค่ะ ข้าวผัด แม่กินข้าวเช้าสายนะ วันนี้วันอาทิตย์ ชิวๆ เราเข้าไปทำงาน ทำมื้อเดียวกินได้สองมื้อเนาะ เมื่อวานเสียดายนะคะ กินไม่หมด อืมมาแล้ว
แค่แค่
กินแครอทเหรอ มากินให้ดูก่อน มากินเงี้ยมาให้ดู อืม อืมเข้ากล้องละอืมสวัสดีค่ะก่อน
ดีค่ะ
อืม นี่ค่ะ โอ๊ยฟันจะหัก
อืม
อยากให้จะกินผักนะคะต้องกินก่อน ไปเล่นได้
ไม่ขอร้อนขอหาอารมณ์
อืมโอเค ร้อนนะคะเริ่มร้อน มากินข้าวก่อนนะคะ โอเคอร่อย มาค่ะ อันนี้คือต้นอ่อนทานตะวันมั้ง ที่กินยังไม่รู้เลยต้นอะไรเดี๋ยวนี้มันมีต้นพวกนี้เยอะมากอะที่เขาเอามาเพาะแล้วก็เอามากินกับส้มตำเนาะ เยอะ
มะขาวสีแดงคืออะไรเหรอคะ
radish radish มันรสชาติจะเหมือนอ่า เฉยๆรสชาติจืด
จืดปกติ
ๆอืม อืม
น้ำโค้กเหรอคะ
วันนี้ขอวันหนึ่งอยากกิน เราไม่ให้ลูกกินพอถึงเวลาเรากินก็จะมีคำถามว่า กินเหรอคะอืม มา เนื่องในวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ เราต้องกินโค้ก อืม ลองอะไรดีไหม
คะ
ลองไหม ไม่ลองไม่ได้ลอง มันสวยออก
สวย
อืมมันสวยเลยไม่กล้ากินเหรอ
คะ
มันสวยเลยไม่กล้ากินเหรอ อืม
จะกินแครอทอีกกัน
อืมมา เออเหมือน อร่อยเฉย เข้ามา
เลยคะ
ไม่ไม่แบ่งเลยอะดูดิ
ก็ค่ะ
ขนาดติดฟันนะเนี่ยยังร้องที่จะกินแครอทเหรอ
โอ๊ะ
อร่อยทุกคน ไปซื้อ เมื่อวานซื้อมาสองหัวมันกี่บาท
ซื้ออีก
ตกหัวละหกบาท
เอามาซื้ออีกนะคะ
ต้องไปตลาด
คนหัก
ฟันจะหาย ฟันจะหายทุกคน มาไม่รู้ว่าใบกินได้ไหมอ่ะ
เราลองกินนิดนึง
อืมลอง
หนูก็ลองกินไปนะคะ
มาว่าไม่น่าจะกินได้มั้ง
หนูก็ว่าเหมือนกันค่ะ
อืม อ่ะลองกินอันนี้มา มา
อยากกิน
อืม อืมสอนลูกกินผักกินหญ้าแล้วทุกคน สอนลูกกินผักกินหญ้าแล้วหนึ่ง บางคนลูกไม่ค่อยชอบกินผัก เราต้องกิน คืออย่างอย่างที่บ้านอะคือกินผักกันไง ลูกก็ชอบ
กุ้งสด
อืมดอกมันไม่ยาก มากินได้ มาโตแล้ว
หนูเคยกินกุ้งซาชิมิด้วยตอนนั้นที่ไปใต้
ใช่ไหม
ขึ้นแหละ ขึ้นแหละ
อืม อร่อยไหม
อร่อยครับ
บอกทุกคนอร่อยไหม
อร่อยครับ
อืมอร่อย
มามาละมาละมาละที่
ใช่
มาขี้นก
อืม ใช่อร่อย กินมะระ แม่จะกินให้ทุกคนดูว่ามะระมันมะระขี้นกไม่เหมือนมะระบ้านนะคือมะระบ้านจะขมกว่าอืม
มันไม่ขม มันไม่ขม
แล้วมาขิงขิงเคยกินอยู่
ใช่ค่ะไม่ขมแต่ขอดี
อืมอืม ก็แบบ
เป็นไงคะมาขม
หอมนิดๆมัน เขาไม่ค่อยปลูกมันไม่มีขายหรอก มันขึ้นเอง มันขึ้นเองตาม ธรรมชาติ
ตอนนั้นเราเห็นตรงนู้นที่สวนเรา
อืมแต่แม่ไปเก็บมาเมื่อกี้เมื่อเช้า
ขอ
ไปเก็บมา
ไปเก็บมาขอ
อืม
เอาคนไปกลับมาต้มเสร็จก็ไปเก็บ
ใช่ ลูกชอบกินผักนะคะ กินยอดมะระ อืม ข้างบ้านเขาทำอะไร ข้างบ้านเขาทำเป็นแบบ ฟาร์มพอเพียงค่ะทุกคน ดีมากเลย อืมยอดมะระ อืม ขมอยู่นะ ขมนิดๆอืมขมยอดขม อืม
อร่อยจังเลยหนูกินได้เรื่อยๆผัก
ยอดขมปี
เอามากับผักหนูกินได้เรื่อยๆเลย หนูขอลองกินนะคะเนี่ย
กินไม่ได้ ใบอ่ะ
เรากินดีกินได้ก็ได้
อืมลองเลย
อันนี้เหรอ แครอท
อืมกินแค่อ่อนๆเนี่ยอยากลองอ่ะ อืมอืม ทุกคนค่ะไม่รู้
ถ้ากินไม่ได้เดี๋ยวขอเอาไปขายด้วยค่ะ กินไม่ได้จริงค่ะ
เสียงแมค เสียงแมคโครนะคะ
หนูขอกินไม่ได้ทุกคน ดูมาเลยว่าขอกินแล้วกินไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้
กินไม่ได้ค่ะ
มันเป็นยังไงไม่ได้ อยากลอง ลองไปโลดอ่ะฮะ
นะคะ
มันเป็นยังไง
เมื่อกี้หนูไก่ว่าทุกคนมันขับแน่ๆ
ไม่แล้วมันรสชาติยังไงบอก
มันแบบ
มันยังไง
เมื่อกี้ตอนกลืนลงไปมันทิ่มคอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ว่ากินไม่ได้แล้วตัวเองไม่เคี้ยวแล้ว
เนี่ย
มั่วแล้ว มั่วแล้วเด็ก
ที่จริงมันกินไม่ได้อ่ะ หนูบอกไม่ถูก มันกินไม่ได้จริงๆเดี๋ยวออกน้ำกินดีกว่า มาขอน้ำไม่อ๋อมันไม่ต้องเก็บแล้ว
หนีไปละ
เมื่อวานลืมไปเลยกรอกน้ำพ่อมีน้ำสองแก้วเมื่อวาน เหมือนใครคนมาฮะ
ไม้คนละ
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มาคนละอืมมาละ
ของไม่มีประโยชน์เลย ขิงไงกินน้ำโค้ก
หนูไม่ได้กิน
มากินเอง วันนี้ขอไม่มีประโยชน์ขอ useless เลยไหม อืม ผู้ชายถอดเสื้อผ่านหน้ากล้อง ทุกคน one pack เสื้อ six pack นะ one pack ทุกคนค่ะ ของแปลก
เอามาขาส้มตำเผ็ดไหมคะ
ของแปลกเดินผ่านหน้ากล้องค่ะทุกคน
เอามา ส้มตำเผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
ฉันไปกินมะเขือเทศนั่นแหละ แล้วหรือกินมะเขือเทศส้มตำแต่ว่าไม่กล้ากินแล้วเผ็ด ขอกินผักอีก ได้ไหม
ตอดไปเรื่อย
มือไปแล้ว
ว่าไข่อะเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้ว่าลูกอ่ะ
อืม
<laughs> โอเคทุกคน กินข้าวกินข้าวต่อ
ข้าวผัดไข่ที่เขาทำ
อืม
อร่อยไหมคะ
เขาเริ่มกวนแล้ว
แม่กินข้าวไหม กินข้าวไหม
กินกินเลยค่ะ
ไม่กินดิ
เอา ดูทุกคน กินโค้กดีกว่า
ข้าวไม่มี
เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงเฮ้ยไม่เคยกินนะทุกคน กินนี่แหละจริงๆดู
การแสดง
อ่ามีถอนหายใจแล้วหนึ่ง เรื่องคือ
กินข้าวพ่อปะ
คะ
กินไปแล้วไงเมื่อเช้า อืมแล้วอ่ะ
ปลากระป๋อง
อ้าว เออเอออยากกินเนาะ แกะสิปลากระป๋อง ค่ะ อิ่มแล้วนะ
โอ้ย
อ้าม อืม อืม เราจะก่อนเอออืมอืม อืม
เมื่อกี้อะไรน้ำพ่อแก้วไป
อืมอืม
ต้องเสร็จแล้ว
นะ โอ้ยสีเขาสวยเนาะ เนี่ยตอนแรกน้องคิดว่า
เมื่อกี้อะไรกิน
ตอนนั้นอะ
จะกลิ่นแรงแต่ไม่แรงอืมอร่อย
ตอนนั้นหนูเดินเข้าไปข้างในใช่ไหมแต่หนู กำลังจะตักหนูขอตักทิชชู่หนูก็ใส่กระดาษทิชชู่
มาค่ะครบองค์วุ่นวายค่ะทุกคน ตัวนี้ยกยกชามไปกินข้าวนอกบ้านคนเดียว
เข้าไปเลย
เธอกินข้าวเยอะเกินอะไรนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่หนูกินข้าวไม่ได้
เรื่องยังสุดๆ
เคี้ยวเร็ว
โอ้
เคี้ยวไวแล้วก็คำมันใหญ่ด้วย
เฮ้ย
อร่อยเคี้ยวมัน
เอาป่ะ
เราเจอกันค่ะ บาย
มีน้ำพอแก้วไป